มีประเด็นร้อนที่ชายแดนไทยกัมพูชามาคุยกันค่ะ คือมันมีการปะทะกันค่อนข้างรุนแรงเลย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่งผลกระทบเยอะมาก
ครับ สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดเลยทีเดียว
วันนี้เราเลยอยากจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อย โดยดูข้อมูลจากหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ ทั้งรายงานจากกองทัพเอง สื่อต่าง ๆ อย่างไทย พี บี เอส หรือไทยรัฐ แล้วก็มองย้อนไปถึงข้อมูลประวัติศาสตร์จากสถาบันพระปกเกล้าด้วย เพื่อให้เห็นภาพรวมจริง ๆ นะคะ
ดีเลยครับ เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเอ่อมันมีเรื่องราวเบื้องหลังที่ซับซ้อนกว่าแค่ข่าวที่เราเห็นกัน คือต้องมองทั้งเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิด แล้วก็ต้องขุดไปถึงรากของปัญหาด้วย โดยเฉพาะเรื่องปราสาทพระวิหาร เรื่องแผนที่เส้นเขตแดนที่มันเอ่อพันกันมานานมากแล้วครับ
งั้นเรามาเริ่มที่เหตุการณ์ล่าสุดกันก่อนเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ย ข้อมูลจากฝั่งไทยบอกว่ายังไงบ้างคะ คือทางเราบอกว่าเริ่มจากตรวจเจอ ยู เอ วี หรือโดรนของกัมพูชานะคะ ล้ำเข้ามาแถวปราสาทตาเมือนธม
ครับ แล้วก็มีกำลังทหารกัมพูชาเข้ามาประชิดแนวด้วย
ใช่ค่ะ พอเจรจากันแล้วเหมือนไม่เป็นผล ฝั่งกัมพูชาก็เลยเอ่อเปิดฉากยิงใส่ฐานทหารไทยก่อนเลย
แล้วเหตุการณ์มันก็บานปลายเร็วมากเลยนะครับ คือมีรายงานว่าฝั่งกัมพูชาใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามาในฝั่งไทยด้วย
โห จรวดเลยเหรอะคะ
ครับ แล้วที่สำคัญคือมันตกในพื้นที่พลเรือนด้วยในหลายจังหวัดเลย ทั้งบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี หนักที่สุดก็คือ มีการโจมตีเป้าหมายที่ไม่ใช่ทหาร อย่างโรงพยาบาลพนมดงรัก แล้วก็ปั๊มน้ำมันที่กันทะลัก อันนี้ทำให้มีคนเสียชีวิต บาดเจ็บเยอะเลยครับ ทั้งทหารทั้งชาวบ้าน
โห ฟังแล้วน่ากังวลมากเลยค่ะ แล้วทางไทยเราตอบโต้ยังไงบ้างคะ
ก็มีรายงานว่าเราใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก เข้าไปโจมตีฐานที่ตั้งทางทหารของกัมพูชา ที่เขาใช้ยิงอาวุธหนักใส่เรานะครับ คือบกพพลน้อยสนับสนุนที่ แปด กับ เก้า
ครับ แล้วก็มีปฏิบัติการภาคพื้นดินด้วยใช่ไหมคะ ตามแผนที่เรียกว่าจักรพงศ์ภูวนาถ
ใช่ค่ะ ก็คือมีการตอบโต้กลับไป
ผลกระทบที่ตามมานี่เรื่องใหญ่เลยนะครับ โดยเฉพาะด้านมนุษยธรรมเนี่ย คนในพื้นที่ สี่ จังหวัดต้องอพยพเป็นแสนเลยนะคะ ไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวกันค่ะ แล้วก็คงมีความหวาดกลัวในกลุ่มแรงงานกัมพูชาที่ทำงานในไทยด้วยนะคะ
แน่นอนครับ สถานการณ์แบบนี้มันสร้างความไม่มั่นคงทางจิตใจเยอะมาก
ทีนี้พอไปฟังทางฝั่งกัมพูชาบ้าง เรื่องราวมันก็เออต่างกันเลยนะคะ เขาบอกว่าไทยต่างหากที่เริ่มก่อน ทั้งวางทุ่นระเบิดส่งโดรนเข้าไปแล้วก็เป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนด้วยซ้ำ
ครับ แล้วเขาก็อ้างว่าการตอบโต้ของเขาเนี่ยเป็นการป้องกันตัวเอง แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ตั้งใจโจมตีพลเรือน
ค่ะ
ที่น่าสนใจมาก ๆ ในยุคนี้คือการใช้โซเชียลมีเดียนะครับ ผู้นำกัมพูชาทั้งสมเด็จฮุนเซน ทั้งนายกฮุนมาเนต ใช้ช่องทางนี้เยอะมากในการสื่อสารมุมของตัวเอง แบบว่าสร้างความชอบธรรมให้การกระทำของฝั่งเขา แล้วก็ยื่นเรื่องไปถึง ยู เอ็น เอส ซี หรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ กล่าวหาไทยว่าเป็นฝ่ายรุกราน
อ๋อมีการใช้ช่องทางระหว่างประเทศด้วย
ใช่ครับ มันเป็นการเมืองยุคใหม่เลยที่ใช้โซเชียลสื่อสารตรงถึงคนกับประชาคมโลกเลย
ส่วนท่าทีของทางการไทยเราก็ชัดเจนนะคะ ทั้งท่านนายกกระทรวงต่างประเทศกองทัพก็ออกมาประณามกัมพูชาว่าเป็นฝ่ายเริ่ม แล้วก็ละเมิดหลักมนุษยธรรมอย่างรุนแรง โดยเฉพาะการโจมตีเป้าหมายพลเรือนนี่แหละค่ะ แม้แต่อดีตนายกทักษิณก็ออกมาแสดงความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ แต่ทั้งหมดนี้อย่างที่บอกมันอาจจะเป็นแค่ส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น ถ้าจะเข้าใจจริง ๆ ต้องดำลงไปดูที่ฐานรากของปัญหาเลย ซึ่งก็หนีไม่พ้นเรื่องเอ่อปราสาทพระวิหาร
ค่ะ เรื่องนี้ยาวนานมาก
ครับ เริ่มมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า เลย ตอนทำสนธิสัญญากับฝรั่งเศส ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนนั้นตกลงกันว่าจะใช้สันปันน้ำเป็นแนวเขตแดน
ซึ่งถ้าตามหลักสันปันน้ำตัวปราสาทน่าจะอยู่ฝั่งไทยถูกไหมคะ
ใช่ครับ โดยหลักภูมิศาสตร์เป็นแบบนั้น แต่พอปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ มันมีการแลกดินแดนกันอีกรอบ แล้วที่สำคัญคือปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ฝรั่งเศสเขาทำแผนที่ออกมาฉบับหนึ่ง เป็นแผนที่ที่ทำฝ่ายเดียว แล้วไม่ได้ใช้แนวสันปันน้ำเป๊ะๆทำให้ตัวปราสาทไปอยู่ในเขตของกัมพูชา
อ้าว แล้วตอนนั้นเราว่ายังไงคะ
ประเด็นคือสยามในตอนนั้น ไม่ได้ทักท้วงแผนที่ฉบับนั้นอย่างเป็นทางการนะครับ
โอ้ ไม่ได้คัดค้านไป
ครับ แล้วแผนที่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยแหละครับ กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลย ที่ศาลโลกเอาไปใช้ตัดสินคดีปราสาทพระวิหารในปี สองพันห้าร้อยห้า
ปี สองพันห้าร้อยห้า ที่ศาลโลกตัดสินให้ตัวปราสาทเป็นของกัมพูชา
ถูกต้องครับ ศาลอ้างอิงแผนที่ฉบับนี้ แล้วก็ใช้หลักกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายปิดปากหรือ estoppel
กฎหมายปิดปากมันคือยังไงอะ
เออ ถ้าอธิบายง่าย ๆ ก็คือเหมือนกับว่า เมื่อตอนนั้นเราเห็นแผนที่แล้วเราไม่ได้คัดค้านอะไร พอเวลาผ่านไปนานๆ จะมาบอกทีหลังว่า ฉันไม่ยอมรับนะศาลก็มองว่ามันช้าไปแล้ว เหมือนเรายอมรับโดยปริยายไปแล้วนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าแผนที่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆเลย แล้วปัญหามันยังไงต่อคะ ทำไมถึงยังคุยกันไม่จบเรื่องแผนที่
ปัญหาก็คือทุกวันนี้เนี่ยเวลาพูดถึงเขตแดน ไทยเรายึดแผนที่อีกมาตราส่วนหนึ่ง คือ หนึ่ง ต่อ ห้าหมื่น ซึ่งมันละเอียดกว่ามาก แล้วก็เป็นมาตรฐานสากลที่ใช้กันทั่วไป
ค่ะ
แต่กัมพูชาเขายังอ้างอิงแผนที่ หนึ่ง ต่อ สองแสนที่ฝรั่งเศสทำนั่นแหละ ซึ่งไทยเราไม่เคยรับรองอย่างเป็นทางการ แล้วความละเอียดมันน้อยกว่าเยอะ ความต่างของมาตราส่วน หนึ่ง ต่อ ห้าหมื่น กับ หนึ่ง ต่อ สองแสนเนี่ยเอ่อลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเราดู Google Maps นะครับ ถ้าซูมเข้าไปเยอะๆ เห็นซอยเล็กซอยน้อยในกรุงเทพ อันนั้นคือ หนึ่ง ต่อ ห้าหมื่น
ค่ะ เห็นละเอียดเลย
แต่ถ้าซูมออกมาเห็นภาพรวมทั้งประเทศ เห็นแค่ขอบเขตจังหวัด อันนั้นคือ หนึ่ง ต่อ สองแสน ทีนี้พอเอามาใช้กำหนดเขตแดนจริง ๆ ความคลาดเคลื่อนแม้จะนิดเดียวบนกระดาษ พอลงพื้นที่จริงมันกลายเป็นที่ดินผืนใหญ่ได้เลยครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มิน่าล่ะตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่กัมพูชาเอาปราสาทไปขึ้นทะเบียนมรดกโลก แล้วแผนที่ที่แนบไปด้วยมันล้ำเข้ามาในพื้นที่ที่เราก็อ้างสิทธิ์อยู่ มันถึงได้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาอีก มันก็เหมือนที่เคยมีนักวิชาการอย่างอาจารย์ศรีศักดิ์วลีโพดงเคยพูดไว้นะคะว่า ปัญหาเขตแดนแถบนี้มันเหมือนเป็นกับดักหรือระเบิดเวลาที่ยุคอาณานิคมทิ้งไว้ให้เลย
ใช่เลยครับ ข้อมูลจากหลายแหล่งชี้ไปทางนั้นจริง ๆ คือปัญหาหลักๆ อาจจะไม่ใช่แค่ว่าใช้แผนที่คนละฉบับ แต่เป็นการที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็เอ่อหยิบเอาประวัติศาสตร์ หรือการตีความแผนที่ยุคอาณานิคม มาใช้เพื่อสร้างความชอบธรรมให้จุดยืนตัวเองในปัจจุบัน ซึ่งมุมมองมันต่างกันมาก
สรุปแล้วเหตุการณ์ปะทะล่าสุดที่เราเห็นเนี่ย มันก็เป็นแค่ภาพสะท้อนของปัญหาที่มันซับซ้อน แล้วก็หยั่งรากลึกมานานนะคะ ทั้งเรื่องเส้นเขตแดนจากยุคอาณานิคม ความรู้สึกชาตินิยม แล้วก็เรื่องการเมืองภายในของทั้งสองประเทศด้วย
ครับ และนั่นก็อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องเก็บไปคิดต่อกันนะครับว่า ในเมื่อความเข้าใจพื้นฐานเรื่องแผนที่ เรื่องประวัติศาสตร์ หรือแม้แต่ผลประโยชน์ของแต่ละฝ่าย มันยังดูเหมือนจะแตกต่างกันขนาดนี้ แม้ว่าจะมีความพยายามจะแก้ปัญหาผ่านกลไกต่างๆ มาตลอด มันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน ที่ความขัดแย้งแบบนี้จะถูกหยิบยกมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง หรือปะทุรุนแรงขึ้นมาอีกในอนาคต
อืม น่าคิดมากค่ะ
แล้วสถานการณ์เนี้ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับธรรมชาติของเส้นเขตแดน หรือแนวคิดเรื่องรัฐชาติในโลกยุคปัจจุบันที่เราอยู่กันครับ